สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เหล่าซือจะยังสอนอยู่ในบทที่ สาม อยู่ เป็นต่อเนื่องนะคะ จากครั้งที่แล้วเป็นเรื่องงานอดิเรกอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปขึ้นหัวข้อใหม่เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อน ให้นักเรียนเปิดเล่มสีฟ้าก่อนเลยนะคะ เล่มสีฟ้าทบทวนคำศัพท์นะคะ ดูหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม เดี๋ยวมาอ่านพร้อมเหล่าซือได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ อ้ายห้าว อ้ายห้าว งานอดิเรก ทิ้งอินเย่ ทิ้งอินเย่ ฟังเพลง ฮว่าฮว่า ฮว่าฮว่า วาดภาพ ขั้นชู ขั้นชู อ่านหนังสือ ช่างเกอ ช่างเกอ ร้องเพลง ช่างหวาง ช่างหวาง ใช้อินเทอร์เน็ต หวานโหยสิ หวานโหยสิ เล่นเกม ต่อไปดูด้านล่างนะคะ ที่เป็นคำศัพท์เสริม ฉีจื้อสิงเชอ ฉีจื้อสิงเชอ ขี่จักรยาน ไพเจ้า ไพเจ้า ถ่ายภาพ ซื่ออย่างชงวู่ ซื่ออย่างชงวู่ เลี้ยงสัตว์ ตู่ม่านฮว่า ตู่ม่านฮว่า อ่านการ์ตูน ในวันนี้นะคะ เราซื้อจะสอนหน้าที่ ยี่สิบสี่ หนึ่งหน้านะคะ หน้า ยี่สิบสี่ เดี๋ยวนักเรียนดูด้านบนก่อนนะคะ หนีเมินจูเต้ามาเด็กๆรู้ไหมว่าเป็นเกร็ดความรู้นะคะ โกะหรือหมากล้อม อ่า โกะหรือหมากล้อมเด็กๆรู้จักไหมคะ หมากล้อมก็คือเป็นแบบนี้ หมากกระดานชนิดหนึ่งนะคะ เช่นหมากฮอตหมากรุกที่นักเรียนเคยได้ยินนะคะ แต่นี้เขาเรียกว่าโกะหรือหมากล้อม ในประเทศจีนจะเรียกว่าเหวยฉี เป็นกีฬาหมากกระดานชนิดหนึ่งนะคะ มีประวัติมายาวนานมาก สามพัน ปีมาแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีตำนานหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าหมากล้อมเนี่ยได้ถูกคิดค้นโดยกษัตริย์องค์หนึ่งนะคะ เป็นกษัตริย์เหยา ใช้ในการสอนบุตรชายที่มีนิสัยขี้เกียจเหลวไหลไม่เอาไหน ให้มีความรับผิดชอบนะคะ โดยการคิดค้นหมากล้อมนี้ขึ้นมา อ่า แล้วก็หมากล้อมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยแม่ทัพที่วางแผนการรบนะคะ เวลาจะรบกันนะคะ เขาก็ต้องวางจุดไว้ใช่ไหมคะ เช่น อ่ะ ให้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวข้าศึกจะมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะล้อมแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ เด็กๆ อ่า เป็นหมากกระดานนะคะ ชาวจีนเปรียบไว้ว่าการเล่นหมากล้อมเป็นสุดยอดศิลปะ เป็นเกมที่จำลองยุทธศาสตร์การปกครองเป็นการท้าทายให้ผู้เล่นได้ศึกษาแนวคิดในการวางแผน โดยใช้สติปัญญาว่าจะทำยังไงเราสามารถล้อมศัตรูล้อมคู่แข่งได้นะคะ แล้วก็กินหมากนั้นไปแบบนี้นะคะ เด็กๆคล้ายๆกับหมากฮอตแล้วก็หมากรุกนั่นเอง ต่อไปด้านล่างนะคะ ที่ห้วนแทนที่คำแทนที่คำนะคะ มีฝั่งนี้นะคะ เป็นประธานบุคคลต่างๆนะคะ ช่องที่สองมีอยู่คำเดียวนะคะ ส่วนช่องที่สามให้นักเรียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราซื้อพาอ่านแล้วก็ช่วยกันแปลนะคะ บรรทัดที่หนึ่งค่ะ我的爱好是骑自行车。我的爱好是骑自行车。我แปลว่าฉัน的爱好是ตรงนี้แปลว่างานอดิเรก คืองานอดิเรกของจุดๆๆคือ ของก็คือคนนี้ใช่ไหมคะ คือฉันเนี่ย งานอดิเรกของฉันคือ 骑自行车ขี่จักรยาน เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่างานอดิเรกของฉันคือขี่จักรยานนะคะ จะเป็นงานอดิเรกของจุดๆๆคืออะไรอยู่ด้านหลังนะคะอ่าต่อไปบรรทัดที่สอง他的爱好是画画他的爱好是画画他คำนี้จำได้ไหมคะ เคยเรียนแล้ว แปลว่าเขา งานอดิเรกของเขาคือ画画ก็แปลว่าวาดภาพ เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่างานอดิเรกของเขาคือ วาดภาพนะคะ ต่อไปป้าปะ的爱好是看书ป้าปะ的爱好是看书งานอดิเรกของป้าปะคือใครคะนักเรียน คุณพ่อใช่ไหมคะ งานอดิเรกของคุณพ่อคือ看书แปลว่าอ่านหนังสือ งานอดิเรกของพ่อคืออ่านหนังสือ ต่อไป老师的爱好是听音乐老师的爱好是听音乐งานอดิเรกของ老师แปลว่าอะไรคะ คุณครูใช่ไหมคะ งานอดิเรกของคุณครูคือ听音乐ก็คือฟังเพลง งานอดิเรกของคุณครูคือฟังเพลง ต่อไป ติงติง的爱好是上网和拍照ติงติง的爱好是上网和拍照งานอดิเรกของติงติงเป็นชื่อตัวละครใช่ไหมคะ งานอดิเรกของติงติงคือ上网แปลว่าใช้อินเทอร์เน็ต 和แปลว่าและ ใช้อินเทอร์เน็ตและ拍照แปลว่าถ่ายรูป เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่างานอดิเรกของติงติงคือ ใช้อินเทอร์เน็ตและถ่ายรูปนะคะ ต่อไปประโยคสุดท้ายเหมยเหมย的爱好是玩游戏和唱歌เหมยเหมย的爱好是玩游戏和唱歌งานอดิเรกของเหมยเหมยก็เป็นชื่อตัวละครนะคะ งานอดิเรกของเหมยเหมยคือหวานโยซี่แปลว่าเล่นอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมเล่นเกมเหอแปลว่าและช่างเกอร้องเพลง งานอดิเรกของเหมยเหมยคือ เล่นเกมและร้องเพลงนะคะ ต่อไปเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาว หน้าที่สิบเก้านะคะนักเรียนหน้าที่สิบเก้า หัวข้อที่สี่นะคะเราซื้อสั่งแค่หัวข้อด้านบนนี้นะคะ หัวข้อด้านบนเท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนเลือกภาษาจีนนะคะภาษาจีนที่อยู่ในก้อนเมฆนี้เป็นชื่องานอดิเรกทั้งหมดเลย แล้วก็นำลงไปเติม นะคะตามที่โจทย์กำหนดให้อย่างเช่นข้อหนึ่งเขาต้องการภาษาจีนคำว่าร้องเพลงร้องเพลงนะคะนักเรียนก็ต้องหาคำว่าร้องเพลงภาษาจีนนักเรียนสามารถเปิดเล่มสีฟ้าดูได้เลยนะคะหน้าที่เป็นคำศัพท์อ่าเขาก็เติมคำว่าช่างเกอคำนี้ช่างเกอเลือกไปแล้วนักเรียนก็ขีดทิ้งได้เลยช่างเกอร้องเพลงแต่ว่าพินอินไม่มีนักเรียนต้องหาเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องเปิดหนังสือเล่มสีฟ้าดูเอาเองนะคะคำว่าร้องเพลง ต่อไปฟังเพลง ฟังเพลงนักเรียนก็หาว่าคำไหนคือคำว่าฟังเพลงนะคะแล้วก็เติมลงไป ถ้าเขียนไม่พอนะคะบางคำจะเป็นคำยาวๆแบบนี้นะคะนักเรียนสามารถเขียนต่อด้านหลัง เลยออกไปด้านนอกได้นะคะไม่เป็นไรถ้าเขียนไม่พอเขียนเลยออกมาได้เลย มีแต่ภาษาจีนเห็นไหมคะ อ่านักเรียนเขียนภาษาจีนเสร็จเขียนพินอินโดยพินอินนี้หาเองจากในหนังสือเล่มสีฟ้านะคะ สั่งข้อนี้หนึ่งข้อแล้วนะคะ ต่อไปคัดลายมือนะคะเราซื้อสั่งหน้ายี่สิบสามอีกหนึ่งหน้านะคะวันนี้สั่งคัดลายมือทั้งหน้าเลยนะคะหน้ายี่สิบสามเพราะฉะนั้นวันนี้เราซื้อสั่งงานเพียงแค่สองหน้านะคะหน้าเมื่อสักครู่นี้หน้าที่สิบเก้านะคะแล้วก็คัดลายมือหน้ายี่สิบสามนะคะสองหน้านักเรียนอย่าลืมทำมาส่งเราซื้อนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะใจเจียนบ๊ายบาย